ฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ด ถุงนี้เราห่อเป็นคู่เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราเข้าสวนมาเก็บฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ดกันค่ะ นี่ค่ะก็เป็นฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ดที่เราได้ปลูกเอาไว้1 ปีเสร็จๆแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เก็บขายแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นสาลี่ทองไร้เมล็ด แล้วก็ฝรั่งสุยมี่ปลูกผสมกันค่ะ วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องการติดลูกของฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ดค่ะ ก่อนอื่นก็มาดูลักษณะลำต้นและลักษณะใบกันก่อนค่ะ ลักษณะใบของเขา เขาก็จะกลมมนค่ะ ใบเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับฝรั่งหงเป่าสือเลยนะคะ นี่ก็เป็นผลอ่อนของเขาค่ะ เขาก็จะมีลักษณะรียาวค่ะ ลักษณะของลำต้นเขาก็จะเด่นเรื่องการโตไวต้นแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ผลค่อนข้างที่จะดกค่ะ ออกลูกเป็นชุดๆนะคะ ถ้าอยากให้ลูกดกมาก เราก็ควรที่จะโน้มกิ่งแล้วก็ปักไม้ค่ะ ส่วนการห่อฝรั่งพันธุ์นี้ก็จะต้องห่อนานกว่าฝรั่งพันธุ์แบบปกติค่ะ เช่นฝรั่งกิมจู หรือฝรั่งสุยมี่ค่ะ เราก็ห่อจนถุงเปื่อยเลยค่ะ จึงได้ถึงเวลาเก็บค่ะ ระยะเวลาการห่อค่อนข้างที่จะนานกว่าพันธุ์ปกติทั่วไปค่ะ พันธุ์นี้ก็ออกลูกทั้งปีค่ะ ส่วนผลของเขา เขาก็จะมีรสชาติที่เนื้อสัมผัสที่แข็งนิดนึงค่ะ แล้วก็มีรสชาติที่อมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ ฝรั่งพันธุ์นี้เหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวฟันดีค่ะ ถ้าคนที่มีอายุหน่อยค่ะ ฟันไม่แข็งแรง ก็ไม่ควรที่จะรับประทานฝรั่งพันธุ์นี้นะคะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะเนื้อจะแข็งค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเวลาเราเลือกเก็บผิวก็จะต้องให้เป็นสีขาวหมดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าผิวมีสีเขียวเนาะก็จะออกแข็งแล้วก็จะติดขม รับประทานจะไม่อร่อยนะคะ ใครที่มีใจรักจริงๆถึงจะปลูกได้นะคะ ฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ด เขาจะมีข้อเสียค่อนข้างจะเยอะหน่อยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับฝรั่งสุยมี่เนาะฝรั่งสุยมี่เขาก็จะเนื้อฟู ฉ่ำน้ำค่ะอันนี้เขาก็ จะแข็งนะคะ ถ้าเรานำไปขายลูกค้าส่วนมาก ก็จะเลือกแบบฝรั่งพันธุ์สุยมี่มากกว่าพันธุ์สาลี่ทองไร้เมล็ดค่ะ ใครที่อยากจะปลูกฝรั่งพันธุ์นี้เอาไว้ขายเนาะ ก็ควรที่จะศึกษาข้อมูล ข้อดีข้อเสียของฝรั่งพันธุ์นี้ ให้มากสักนิดนึงค่ะ เพราะหลายคนก็ทานแล้วก็บอกว่า ไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่จะให้อร่อยจริงๆต้องเอาไว้แก่จัดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห่อกันจนลืมเลยค่ะ เพราะใช้ระยะเวลาในการห่อนานมากเลยค่ะ กว่าที่ผลเขาจะ สุกรับประทานได้ค่ะ ค่ะ และวันนี้ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลของฝรั่งสาลี่ทองไร้เมล็ดให้ทราบกันค่ะ